การพัฒนาต้นทุนด้านมนุษย์ และยกระดับศักยภาพของบุคลากรของประเทศในทุกมิติ เป็นนโยบายที่รัฐบาลให้ความสำคัญ เพื่อเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันของประเทศ มีทักษะและความเชี่ยวชาญในด้านต่างๆ นำไปสู่การเพิ่มรายได้ในระดับครัวเรือน โดยกระทรวงศึกษาธิการมุ่งมั่นในการขับเคลื่อนการจัดการศึกษา ด้วยการผลิตและพัฒนากำลังคนในสาขาที่มีความจำเป็นเร่งด่วน ตรงกับความต้องการของตลาดแรงงาน ด้วยการเน้นให้นักเรียนนักศึกษา มีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำ สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของรัฐบาลในการพัฒนาประเทศ Ignite Thailand จุดพลังรวมใจไทยต้องเป็นหนึ่ง ยกระดับประเทศไทยสู่ศูนย์กลางเมืองแห่งอุตสาหกรรมระดับโลก พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ กล่าวว่า เพื่อเป็นการขับเคลื่อนแนวทางดังกล่าวให้เห็นผลเป็นรูปธรรม กระทรวงได้ร่วมกับกระทรวงแรงงาน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการส่งเสริม พัฒนาศักยภาพนักเรียน นักศึกษา และกำลังคนทุกช่วงวัยให้มีความรู้ ทักษะฝีมือ ที่ตรงกับความต้องการของตลาดแรงงาน
กระทรวงศึกษาธิการมีความมุ่งมั่นในการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาอาชีวศึกษาเพื่อพัฒนาสมรรถนะกำลังคนระดับเทคนิค มุ่งเน้นการผลิตและพัฒนากำลังคนในสาขาที่มีความจำเป็นเร่งด่วนตรงกับความต้องการของตลาดแรงงาน และสอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ที่มีเป้าหมายการศึกษาเพื่อความมั่นคงชีวิตเน้นให้นักเรียนนักศึกษามีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำและมีการดำเนินงานธนาคารหน่วยกิตเครดิตแบงก์เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเทียบโอนหน่วยกิตสะสมประสบการณ์ที่เกิดจากการฝึกปฏิบัติจริง เป็นกำลังคนที่มีคุณภาพสูงมีสมรรถนะเป็นไปตามมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ มาตรฐานอาชีพ และรองรับวิสัยทัศน์การพัฒนาประเทศ Ignite Thailand
ขณะที่กระทรวงแรงงานก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในเรื่องดังกล่าว นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานกล่าวว่า ความร่วมมือนี้จะเป็นกลไกในการพัฒนาให้แรงงานมีทักษะและมีการศึกษาที่สูงขึ้น โดยการจัดตั้งศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานในสาขาอาชีพต่างๆ ซึ่งผู้ผ่านการทดสอบจะได้รับคุณวุฒิวิชาชีพ และเชื่อมโยงข้อมูลภายใต้การบริหารจัดการกำลังคน และพัฒนาสมรรถนะการเรียนรู้ตลอดชีวิตผ่านระบบ e-workforce ecosystem รวมถึงผลิตกำลังคนให้ตรงกับความต้องการของตลาดแรงงาน
กระทรวงแรงงานได้ร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการจัดตั้งศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานในสาขาอาชีพต่างๆ เช่น ช่างเชื่อมอาร์ตโลหะด้วยมือ ช่างเชื่อมแม็ก พนักงานการใช้คอมพิวเตอร์ประมวลผลขับ และจัดตั้งศูนย์ประเมินความรู้ความสามารถจำนวน 17 แห่งและร่วมกับสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพส่งเสริมให้ผู้ผ่านการฝึกอบรมได้รับการรองรับคุณวุฒิวิชาชีพตามความต้องการของแต่ละบุคคล และการเชื่อมโยงข้อมูลผู้ผ่านการพัฒนาฝีมือแรงงานผ่านระบบ e-workforce Ecosystem
ทั้งนี้การขับเคลื่อนการพัฒนาศักยภาพและยกระดับคุณภาพการศึกษาจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ในการร่วมมือกันผลิตกำลังคนในภาคการศึกษาและภาคแรงงาน Upskill for More Earn เพื่อการมีงานทำรองรับเศรษฐกิจใหม่ รวมทั้งพัฒนาประเทศให้ก้าวไปข้างหน้า ด้วยกำลังแรงงานคนรุ่นใหม่ที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีทั้งระบบ ชวนันท์มาลี รายงาน